อ่าสวัสดีครับบ่าวบอมคนมักรถครับ พาพี่น้องท่านผู้ชมครับมาดู นะครับแทรกเตอร์คูโบต้าครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ รถบ้านสายปัญญา นะครับขับโดยน้องเวฟนะครับ วัยรุ่นครับวัยรุ่นอายุสิบเจ็ดปี นะครับ คันนี้ซื้อมามือสองครับ ก็มาอยู่กับน้องเวฟสองปีแล้วนะครับคันนี้ นะครับสำหรับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ ไถนาครับพรวนดินรอบสองนะครับ โอ้มีแต่ลูกรังล้วนๆเลยตัวนี้ ไถอยู่บ้านสายปัญญาครับ อำเภอเซกาครับจังหวัดบึงกาฬนะครับ โอ้ คอคือดังแสบหูเถอะวะ ดูครับน้องเวฟแก้วเลย โอ้ ผานพวนผานหก รถซื้อมือสองครับมาจากโคราช มาจากแถวนางรองบ่ นางรองครับนางรอง โอ้ ผานหกใบยี่สิบสี่ครับโอ้ขัดถ่ายขึ้นหน่อยแท้ มีราวด้วยครับติดสติ๊กเกอร์ให้ด้วยสองแผ่น นะครับ น้องเขามีรถสองคันครับ คันหนึ่ง แอล สามหก นะครับน้องเขาว่าไม่แรงครับมาขึ้น แอล สี่เจ็ด <laughs> ลั่นๆเลยครับปลายท่อ มีราวเหล็กครับช่วยนะ ราว เหล็กกันไม้ครับ โอ้ มีเขียดด้วยบอก ตัวดินรอบสองครับหญ้าไม่ค่อยมีนะ ขับโดยน้องเวฟครับวัยรุ่นนะครับบ้านสายปัญญา ไถบนขวา ดูครับ โอ้ ดูครับผานหก ลูกลังนะครับนี่ โอ้มีปัดครับมีปัด ผานนาข้าวโพดด้วยนี่ ผมว่าต้อง ยกผานหน้าขึ้นอีกสัก สองสามรอบเลย แขนด้านขวานะ ผานตาช้าง มา ผานตาช้าง ดี เอช สองสี่ หก เอฟ ไถเกียร์สองครับ สองไฮ วันนี้มาเยือนถิ่นเซกาครับ บ้านแสนปัญญา อ่ะมาดูกันต่อครับ กับน้องเวฟ รถไถซิ่ง <laughs> อายุสิบเจ็ดปีครับ ขับรถไถ หาเงินครับ ช่วยพ่อช่วยแม่ครับ เสร็จแล้วครับ น่าจะรอบสุดท้ายหรือเปล่า ฝั่งนี้ รอบสุดท้าย สอนคันนาครับรอบสุดท้ายใช้กบเข้า โอ้ ฝุ่นไงกรุบเลย ดีครับใส่หน้ากากมา หน้ากากอนามัย ป้องกันฝุ่นป้องกันโควิดด้วย ไม่น่าจะมีโควิดหรอกครับอยู่กลางทุ่งนาครับ โอ้แถวนี้นี่ เป็นดินลูกรังนะครับนี่ บ่อลูกรังล้วนๆเลย นะครับแต่ว่า เจ้าของนาเขาแมคโครมาลอกไปหมดแล้วครับ จะเสร็จแล้วครับ นี่ รถไถมาจากคูโบต้าบุรีรัมย์ นะครับสาขานางรอง นะครับ ผานหลัง จักราชโคราชเอา <laughs> คนละอำเภอไป นะครับ รถมือสองครับ มาอยู่บึงกาฬสองปีแล้วนะ คันนี้ เสร็จแล้วครับ ไปฝั่งนี้ก็เสร็จแล้วงานนี้นะ ไปโรงงานใหม่ครับ โอ้ เดินแค่นี้ครับประมาณแปดเก้านาทีนี่เหงื่อแตกเลย แดดก็ยังไม่ค่อยแรงครับ บรรยากาศประมาณสิบโมงเช้า เสร็จแล้วครับ รอบสุดท้าย ถอนคันนาออกไปเลย มือสองครับคันนี้ โอ้ เจอลูกรัง ต้องถอยมาเอาครับถอยไม่เข้า ถอยอีกรอบหนึ่ง โอ้ เรียบร้อยครับเรียบร้อย อ่ะโอเคครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ บ่าวบอมคนมักรถครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับ